LØREN เตรียมเดบิวต์เป็นศิลปินหลังสี่สาว BLACKPINK เป็นเจ๊ดันจนเกิดกระแส ล่าสุดนะครับ The Black Label ค่ายลูกของ วาย จี Entertainment นะครับ เดินหน้าส่งสมาชิกในทีมโปรดักชันสร้างสรรค์ผลงานของตัวเองปล่อยออกมานะครับ ต่อเนื่องล่าสุดนะครับ ถึงคิวของ LØREN นักดนตรีและนักแต่งเพลงมาเซอร์ที่หลายๆคนเนี่ยต่างรอคอยผลงานเขากันอยู่นะครับ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยผ่านตากับหนุ่ม LØREN คนนี้แล้วนะครับ ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาทางช่องทางโซเชียลมีเดียของทางค่าย The Black Label นะครับ ได้โพสต์โปสเตอร์เพื่อแจ้งการเตรียมตัวเดบิวต์ของศิลปินใหม่ที่ชื่อว่า LØREN นะครับ ซึ่งการเดบิวต์ในครั้งนี้เนี่ยจะดูแลกิจกรรมโดยมีค่ายที่มีชื่อว่า Fire Exit Record ซึ่งเป็นอีกหนึ่งการทำงานของทีมโปรดักชันทางดนตรี The Black Label นะครับสำหรับหนุ่ม LØREN ก่อนหน้านี้ได้รับความสนใจอย่างมากจากการร่วมงานกับ BLACKPINK ในอัลบั้ม The Album ซึ่งนอกจากที่จะมีส่วนร่วมในการแต่งเพลงแล้ว ร่วมแสดง เอ็ม วี เพลง Love Sick Girl และทำให้เกิดกระแสพูดถึงหลังจากที่ เอ็ม วี ถูกปล่อยออกไปนะครับ หลังจากที่หนุ่ม LØREN ได้เป็นพระเอกเต็มตัวใน เอ็ม วี BLACKPINK ในเพลง Love Sick Girl ของสาวๆ BLACKPINK แล้วก็ทำให้ยอดผู้ติดตามบน Instagram ของเขานะครับ จาก หนึ่งแสนทะยานสู่ หกแสน กว่าเกือบ เจ็ดแสน แล้วนะตอนนี้ก็แม้ได้เป็นพระเอกคนแรกใน เอ็ม วี ของ BLACKPINK นั่นเอง และเชื่อว่าจะมียอดผู้ติดตามเพิ่มมากขึ้นหลังจากที่เขาปล่อยภาพโปสเตอร์สไตล์เซอร์ๆออกมาแล้ว สอง ภาพ และผลงานได้ติดตามกันต่อไป มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน